ชาวเขมรโพสต์เคลมหมูเด้งอีกแล้วหรือ แถมยังเปลี่ยนชื่อและยังบอกอีกว่าอยู่ในสวนสัตว์ของกัมพูชา เมื่อคนไทยเห็นโพสต์นี้แล้วบอกให้แชร์ต่อ เพื่อให้ทั่วโลกรับรู้ว่าชาวเขมรที่เคลมหมูเด้งทำเรื่องน่าอับอาย สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็จะนำไปพบกับพฤติกรรมการเคลมความเป็นไทยของชาวเขมร ไม่ว่าประเทศไทยคนไทยทำอะไรมีชื่อเสียง มักจะเห็นชาวเขมรเข้ามาเคลมด้วยการแปะธงให้เราเห็นกันอยู่เสมอ หมูเด้งลูกฮิปโปแคระเพศเมีย อายุประมาณ 2 เดือน อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว จังหวัดชลบุรีประเทศไทย ที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงเป็นไวรัลอยู่ในโซเชียลมีเดีย มีชาวเขมรคนหนึ่งโพสต์เคลมหมูเด้งเปลี่ยนชื่อเป็นกระเด้งจะลุก แล้วก็ไปอยู่ในสวนสัตว์กัมพูชาเรียบร้อยแล้ว ทั้งที่มีสื่อดังหลายสำนักทำข่าวหมูเด้ง อย่างเช่น BBC และ The Guardian ของอังกฤษ Times สื่อทรงอิทธิพลสำนักหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ยังต้องทำข่าวยกย่องให้หมูเด้งเป็นไอคอน เป็นตำนาน เป็นปรากฏการณ์ไปแล้ว หมูเด้งกลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดีย ผู้คนทั่วโลกเอ็นดูความน่ารักของหมูเด้ง ผ่านทางโซเชียลมีเดียหลายช่องทาง อย่างเช่น Facebook Fanpage สวนสัตว์เปิดเขาเขียว Instagram สำหรับบัญชี TikTok มีผู้ติดตามกว่า 2,500,000 คน ตอนนี้หมูเด้งกลายเป็นซุปตาร์เซเลบเป็นอินฟลูเอนเซอร์ สามารถดึงดูดผู้คนให้เข้าไปเที่ยวชมที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ทำให้ตอนนี้สวนสัตว์ต้องออกกฎ ให้เข้าไปชมหมูเด้งรอบละ 5-10 นาทีตามความเหมาะสม เพื่อลดความแออัดของนักท่องเที่ยว เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการเบียดเสียดยัดเยียด ส่วนในวันธรรมดา ในวันที่มีผู้ชมไม่หนาแน่นมาก ก็สามารถชมหมูเด้งได้ตามปกติ และยังมีการขอร้องให้นักท่องเที่ยวอย่าปาสิ่งของ หรือเทน้ำราดในขณะที่หมูเด้งนอนอยู่ เพราะจะเป็นการไปรบกวนหมูเด้ง ซึ่งเป็นฮิปโปแคระเด็กทารก ช่วงเวลานี้ส่วนใหญ่จะกินและก็นอน เพราะว่าหมูเด้งเป็นฮิปโปแคระเพศเมีย เพิ่งเกิดเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา เกิดมาจากแม่โจนาอายุ 25 ปี และพ่อโทนี่อายุ 24 ปี และหมูเด้งยังเป็นน้องของหมูตุ๋นและหมูหวาน ฮิปโปแคระเป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์จากการสูญเสียพื้นที่อยู่อาศัย มีถิ่นกำเนิดอยู่ในป่าฝนเขตร้อนของแอฟริกาตะวันตก จะอาศัยอยู่ในบริเวณใกล้แหล่งน้ำ เป็นสัตว์ที่หากินในเวลากลางคืน กินพืชผักผลไม้หญ้า มีขนาดเล็กกว่าฮิปโปโปเตมัส น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 250-300 กิโลกรัม มีอายุเฉลี่ย 35-55 ปี ฮิปโปแคระมีผิวหนังที่บอบบางไวต่อแสงแดด จึงทำให้ชอบอยู่ในน้ำหรืออยู่ในโคลน เพื่อปกป้องผิวหนังจากแสงแดด และมีนิสัยค่อนข้างขี้อายชอบอยู่แบบสันโดษหรือเป็นคู่ หมูเด้งอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ค่าบริการเข้าเยี่ยมชมสวนสัตว์ผู้ใหญ่ 200 บาท เด็ก 40 บาท สำหรับชาวต่างชาติผู้ใหญ่ 350 บาท เด็กต่างชาติ 120 บาท ในส่วนของเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี ผู้พิการพระภิกษุสงฆ์ทหารผ่านศึก ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปเข้าชมฟรี สำหรับค่าธรรมเนียมยานพาหนะ รถจักรยานยนต์ 40 บาท รถยนต์ 80 บาท และรถบัส 100 บาท หากท่านใดยังไม่สะดวกจะไปสัมผัสหมูเด้งอย่างใกล้ชิด สามารถเข้าไปดูความเคลื่อนไหวของหมูเด้งรวมถึงสัตว์ป่าชนิดอื่นๆในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ได้ทาง Facebook Fanpage ขาหมู and the Gang ซึ่งขณะนี้มีผู้ติดตามแล้วกว่า 800,000 คน เป็นอีกช่องทางหนึ่งให้เราได้ติดตามหมูเด้งกระโดดเด้งดึงดังเป็นที่น่าเอ็นดู โดยเฉพาะในตอนที่สวบหรืองับพี่เลี้ยง ความน่ารักน่าเอ็นดูของหมูเด้งฮิปโปแคระเพศเมียวัย 2 เดือนเศษ ที่ชาวโลกเขารับรู้ทั่วไปแล้วว่าอยู่ในสวนสัตว์ของประเทศไทย หลังจากที่ชาวเขมรโพสต์เคลมหมูเด้งเปลี่ยนชื่อติดธงชาติเขมร ชาวเขมรจะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างกับพฤติกรรมของเพื่อนร่วมชาติ คนไทยมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเคลมหมูเด้งจากชาวเขมร และก่อนจะไปพบกับข้อมูลรายละเอียดความคิดเห็นต่างๆที่น่าสนใจก่อนอื่น ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สำหรับความคิดเห็นในคลิปนี้นะครับมาจากเพจ ASEAN Southeast Asia Heritage ครับความคิดเห็นแรกจากชาวเขมรไม่ยอมรับว่าเป็นการกระทำของชาวเขมรด้วยกันโดยบอกว่านี่คือบัญชี Facebook ปลอมเป็นคนเขมรจากพวกเสียมมีคนไทยคอมเมนต์ตอบกลับชาวเขมรคนนี้หลายคอมเมนต์ซึ่งเป็นการโต้ตอบกันไปมาโดยใช้มีมและบางคอมเมนต์มีถ้อยคำที่รุนแรงและจะขอนำเสนอเฉพาะคอมเมนต์ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นคอมเมนต์แรกตอบกลับว่าหมูเด้งมีหลักฐานมีคลิปชัดเจนยังจะโกหกจนเป็นนิสัยอีกคอมเมนต์บอกว่าอย่าโกหกเขมรชาวเขมรคนต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเป็นบัญชี Facebook ปลอม Don't Thai to the world คนไทยคอมเมนต์ตอบกลับชาวเขมรว่าของจริง 100% แต่เขมรรับไม่ได้เขมรอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีไทยคอยช่วยเหลือและมีการแนบรูปภาพหลักฐานที่ชาวเขมรเข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลในประเทศไทยของเราด้วยนะครับความคิดเห็นต่อไปยังคงเป็นของชาวเขมรเข้ามาแก้ตัวให้เพื่อนร่วมชาติอีกเหมือนเดิมโดยบอกไว้ว่ายังคงเป็นบัญชี Facebook ของประเทศไทย ที่สร้างมาเพื่อป้ายสีเขมรพี่น้องชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องรู้ถึงความคิดที่ไม่ดีของคนไทยชาวเขมรคนต่อไปเข้ามายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ข้อมูลข่าวสารปลอมสิ่งนี้จากประเทศไทยต่อไปจะเป็นความคิดเห็นจากคนไทยทั้งหมดเลยนะครับโดยความคิดเห็นถัดไปบอกว่า นี่คือประเทศที่น่าละอายที่สุดในโลก ถ้าพวกเขาต้องการสิ่งของบางอย่างจากที่อื่น พวกเขาจะติดธงชาติมันน่าอายมาก ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า หวังว่าคุณจะรู้นะ ถ้าญี่ปุ่นเห็นโพสต์นี้ พวกเขาจะไม่ชอบมัน และจะเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเขมร มีคอมเมนต์ตอบกลับ เป็นการเข้ามาอธิบายถึงเหตุผลอย่างหนึ่งที่อาจจะทำให้หมูเด้งได้รับความสนใจจากชาวญี่ปุ่นจำนวนมาก โดยบอกว่า พอดีสวนสัตว์แห่งนี้อยู่ใกล้หมู่บ้านที่ชาวญี่ปุ่นมาอาศัยอยู่ในประเทศไทย ครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอยู่ที่อำเภอศรีราชา พื้นที่บางส่วนของอำเภอนี้มีชุมชนชาวญี่ปุ่นอยู่หนาแน่น จนได้ชื่อว่าเป็น Little Japan แห่งหนึ่งของประเทศไทย สวนสัตว์อยู่ไม่ไกลจากชุมชนชาวญี่ปุ่นที่ศรีราชา และน่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นจำนวนหนึ่งที่นี่ที่ช่วยเผยแพร่ความน่ารักน่าเอ็นดูของหมูเด้งไปสู่ชาวญี่ปุ่นอีกจำนวนมาก และก็มีชาวญี่ปุ่นที่คลั่งไคล้หมูเด้งทำภาพการ์ตูนน่ารักน่ารักแชร์ในโซเชียลมีเดียเต็มไปหมด สื่อของญี่ปุ่น อย่างเช่น ANN และ Fuji TV ยังต้องมาทำข่าวหมูเด้งถึงที่สวนสัตว์เลยนะครับ ความคิดเห็นต่อไปเป็นการตำหนิชาวเขมรว่า น่าอายคุณมีการศึกษาหรือไม่ มันแสดงให้เห็นว่าคุณขาดการศึกษาประเทศเขมรไม่พัฒนา เพราะมีคนแบบคุณที่ชอบเคลมสิ่งต่างๆ จากประเทศไทย น่าไม่อายจริง ๆ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ตอนนี้สำนักข่าวต่างประเทศเขานำเสนอเรื่องหมูเด้งกันแล้ว ขอให้มีความสุขกับการเป็นตัวตลกแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สู่ตัวตลกโลกนะ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า หยุดเคลมนี่คือหมูเด้งซึ่งอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวประเทศไทย อีกความคิดเห็นบอกว่าช่วยกันแชร์โพสต์นี้ไปทั่วโลก ให้โลกรู้ คุณจะรู้ชาวเขมรคือพวกน่าอาย ความคิดเห็นต่อไปเป็นการตั้งข้อสังเกต ถึงการโพสต์เคลมลักษณะแบบนี้ไว้ว่า คนไทยทุกคนอย่าให้ค่าและปล่อยให้เขาโพสต์ต่อไป เดี๋ยวก็เลิกเองมี 3 อย่าง 1. คนไทยปั่นเอง 2. เขมรปั่นให้คนไทยดิ้น และ 3. คนที่ไม่ฉลาดไม่รู้เรื่องโพสต์เอง ความคิดเห็นต่อไปก็เข้ามาตั้งข้อสงสัยว่า อันนี้ปั่นหรือเปล่า ปกติจะโพสต์อะไรที่ดูดักดานนะ เพ้อฝันประวัติศาสตร์ ดูไร้สาระ แบบว่าไม่ฉลาด แต่นี่มันดูมีเลสไนต่อไปจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นการตั้งข้อสงสัยคล้ายกับความคิดเห็นที่ผ่านมา โดยบอกสั้นๆว่า ใจเย็นๆ คนไทยมาปั่นหรือเปล่า ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวไทยและเขมร ที่พูดถึงชาวเขมรเคลมหมูเด้งฮิปโปแคระของไทย แม้จะมีชาวเขมรหลายคนมาปฏิเสธ การเคลมว่าเป็นการสร้าง fake news สร้างบัญชีปลอมจากคนไทย แต่คนไทยส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าการเคลมเป็นฝีมือของชาวเขมร และก็มีความคิดเห็นจากคนไทยจำนวนหนึ่งซึ่งไม่มากเท่าไหร่ ตั้งข้อสังเกตข้อสงสัยว่าเป็นการปั่นกระแส ให้เกิดดราม่าครับ นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ ไปติดตามอ่านความคิดเห็นทั้งหมดได้จากลิงก์ที่วางไว้ด้านล่างคลิปนะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ทางสารพัดสารพันรวบรวมมานำเสนอกันในคลิปนี้นะครับ ชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับประเด็นต่างๆในคลิปนี้ ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองและร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ มีการใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษาต่างประเทศ บางความคิดเห็นอาจจะสื่อความหมายได้คลาดเคลื่อนไปก็ต้องกราบขออภัย และสำหรับคอมเมนต์ที่มีคำพูดไม่สุภาพ หรือใช้ถ้อยคำที่รุนแรงต้องมีการปรับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับการนำเสนอนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมา ณ โอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจ มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ